EP ที่ 6 ตอนบทลงโทษ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถตั้งแต่กลับมาจากร้านหมูกระทะจนมาถึงวันนี้ก็ผ่านมาได้3 วันแล้ว ตอนแรกผมก็คิดว่าพอเรื่องมันเป็นแบบนี้ผมกับไอ้โปรดคงมองหน้ากันไม่ติดและอาจจะต้องเลิกติดต่อกันไปอีกก็ได้ทว่าพอเช้าของอีกวันไอ้โปรดมันก็ยังคงมารับผมไปมหาลัยตามปกติแถมยังทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันยังคงกวนตีนผมทุกวันบอกตามตรงผมก็แปลกใจที่ทำไมมันถึงได้นิ่งเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในรถคืนนั้นได้ขนาดนี้ แต่ก็นะมันคงดีแล้วล่ะเพราะอย่างน้อยๆอดีตจะได้ไม่ต้องซ้ำรอยโดยการที่ต่างฝ่ายต่างหายไปแบบไม่บอกกล่าวอะไรกันอ๋อแล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนไป คือตั้งแต่วันนั้นไอ้โปรดมันก็ไม่ขับรถ Lykan Hypersport ของมันมารับผมอีกโดยการเปลี่ยนมาขับปอร์เช่ไทคาน คันขาวสุดหรูสรุปก็ยังคงอวดความรวยเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่คันนี้สามารถนั่งได้หลายคนขึ้นมาหน่อยแม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นคนออกปากมาเองว่าตั้งแต่ออกคันนี้มาเคยขับแค่ครั้งเดียวเพราะพ่อมันซื้อให้เป็นของขวัญที่เรียนจบม.ปลาย หรือถ้าพูดให้ถูกก็คือก่อนที่มันจะไปอเมริกาแต่พอพูดถึงเรื่องเมื่อ2 ปีที่แล้วผมกับมันก็ออกอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เลยไม่ได้เล่าอะไรต่อเพราะไม่อยากพูดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว มันเลยมาตรงเข้าประเด็นที่ว่า ผมเป็นคนที่สองที่ได้นั่งรถคันนี้นั่นเอง ให้ตายสิผมควรปลาบปลื้มใจใช่ไหมเนี่ย เย็นนี้มึงว่างไหม เป็นประโยคคำถามจากสารถีของผมเองในขณะที่กำลังขับรถตรงไปยังมหาวิทยาลัยเจ้าตัวถามขึ้นโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่มีแม้แต่คำเกริ่นนำใดๆว่างทำไมอ่ะ ไปแดกเหล้ากันคราวนี้ห้ามปฏิเสธกูอีกนะให้เกียรติรถกูบ้าง ถึงไม่เห็นแก่หน้ากูก็ตาม ถามจริง <laughs> สรุปนี่เป็นประโยคขอร้องหรือบังคับกูเข็นให้ไปด้วย ผมถามอย่างอดคำไม่ได้ มึงก็ถือซะว่าเป็นการขอร้องที่ไม่อนุญาตให้ปฏิเสธก็แล้วกัน มันตอบกวนส่วนผมทำเพียงแค่เอออห่อหมกไปกับมันตามระเบียบเจ้าตัวอุตส่าห์ลงทุนขอและข่มขู่มาซะขนาดนี้ถ้าผมปฏิเสธอีกก็คงเรียกหมาแล้วล่ะนะมหาวิทยาลัย วันนี้ทำไมมาช้าวะ เป็นไอ้ปลาดนั่นเองที่ถามผมขึ้นเมื่อมันเห็นผมหย่อนก้นนั่งลงยังจุดนัดพบใต้ตึกคณะของพวกเรา พอดีตื่นสายวะ ผมตอบปัดไปจะให้บอกได้ไงล่ะว่า นอนไม่หลับมา3 วันแล้วเพราะเมื่อแต่คิดถึงไอ้จุกบ้าๆนั่น ใช่เปล่าไม่ใช่ว่ามึงสองตัวป้าๆกันทั้งคืนจะลุกไม่ขึ้นเหรอ <laughs> สัตว์ปลากูแม่งพูดเดี๋ยวกูก็กระโดดถีบปากแม่งซะดีไหมเนี่ยยังดีนะที่ไอ้โปรดมันแวะไปคุยกับเพื่อนมันระหว่างทาง หากมันมาได้ยินอะไรแบบนี้มีหวังมันได้นึกถึงคืนที่เราจูบกันขึ้นมาอีกแน่ๆ ถ้าปากมึงจะมีแต่เรื่องลามกจกกระเปนก็หุบปากไปซะว่าจบผมก็วางกระเป๋าสะพายลงบนโต๊ะก่อนจะหย่อนก้นนั่งลงฝั่งตรงข้ามมัน แล้วไอ้ว่านล่ะยังไม่มาไง มึงมีสิทธิ์อะไรมาถามหาเมียกูไม่ทราบ กวนตีนเอาดีๆกูถามเนี่ย เอาท่าไหนอะมาตรฐานหรือวิปลาส เปลี่ยงเข้าให้เพื่อตัดความรำคาญผมเลยหยิบเอากระเป๋าปากกาปาใส่หน้ามันไปจังๆค้นหาอะไรล่อตีนได้ตลอดเวลาแม่งเอ้ยสุดจะทน โอ้ยเชี่ยเวลจมูกกูแม่งปามาได้ สมควรมึงเสือกกวนตีนดีนักสรุปไอ้ว่านไปไหนอะ เมื่อไหร่จะมา กู มีเรื่องจะคุยกับมันหน่อยอะ ประโยคท้ายๆผมลดเสียงลงเบาๆ เดี๋ยวก็มาเห็นบอกว่าอาจจะเข้าสายเหมือนที่บ้านจะมีคนมาหา และแล้วมันก็ยอมตอบออกมาเยี่ยงคนปกติสักที งั้นเหรอ ผมหันมองซ้ายขวาก่อนจะรวบรวมความกล้าที่จะเอ่ยปากถามสิ่งที่ค้างคาใจกับไอ้ปราดแทน ถึงแม้มันจะเป็นคนกวนตีนแต่ผมก็รู้ดีว่าในฐานะคนให้คำปรึกษา ก็มีมันนี่แหละที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดลองลงมาจากไอ้ว่าน คือว่า เกริ่นนำปุ๊บผมก็ลุกขึ้นขยับเดินไปนั่งลงข้างๆมันทำเอาไอ้ปราดขมวดคิ้วมุ่ย เฮ้ย มึงจะทำอะไร ท่าทางดูลุกลี้ลุกลนเกินไปละ เฮ้ย เวลากูจะเป็นงานเป็นการมึงก็ชอบกวนประสาทกูแบบนี้ เป็นงานเป็นการ คนอย่างมึงเนี่ยนะ สัตว์กูไม่ถามมึงละ ผมตั้งท่าจะลุกขึ้นเพราะดูจากสถานการณ์แล้วคิดว่าไอ้ปลวกนี่คงช่วยอะไรผมไม่ได้หรอกแต่แล้วก็ถูกมือหนาของมันดึงรั้งเอาไว้ก่อน โถโถโถทำเป็นน้อยใจไปได้ตัวเท่าควายตัวเล็กๆน่ารักเหมือนเมียกูจะไม่ว่าสักคำสรุปมึงมีอะไร อ่ะถามไม่ตอบเร็วๆพูดมา กูไม่เห็นมึงเป็นแบบนี้โคตรผิดปกติมีเรื่องอะไรว่ามา เฮ้ย ก็ได้ ก็คงมีมันนี่แหละคือตัวเลือกสุดท้ายของผมถามไปเถอะให้มันรู้แล้วรู้รอด อย่างน้อยๆก็ได้ระบายวะ คือว่านะ ทำอะไรกันนะ ชีวิตบัดซบสิ้นดีเคยเห็นแต่ในละคร ที่เวลามีเรื่องลุ้นๆแล้วมักจะมีบางอย่างมาขัดจังหวะ ที่ไหนได้ในชีวิตจริงแม่งก็เป็น ทันทีที่ผมตั้งใจแล้วว่าจะเอ่ยปากถามกับไอ้ปราดในเรื่องที่กังวลอยู่แต่สรุปจู่ๆไอ้โปรดก็ไม่รู้มาจากหลุมไหนอยู่ๆก็เดินตรงดิ่งเข้ามาพ่นคำถามทำหน้ากวนตีนยืนกอดอกอยู่ด้านหลังผมซะงั้น รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกจับได้ว่านอกใจแฟนเลยว่ะเฮ้ย ทำไมต้องนั่งใกล้กันขนาดนั้นด้วย <laughs> งานนี้ไม่หึงว่ะมึงรีบๆไปนั่งตรงนู้นเลยเชื่อเวลเดี๋ยวว่าที่ผัวมึงจะกระทืบกูเอา สัตว์ปลาหัวเชี่ยอะไร ผมสวนกลับมันทันควันแต่สิ่งที่มันทำกลับมาคือการยักไหล่กวนตีนผมนั่นเลยทำให้ผมต้องลุกขึ้นกลับไปนั่งยังที่เดิมก่อนที่ไอตัวปัญหาจะเดินกอดอกมานั่งลงข้างๆไม่รู้มันเป็นบ้าอะไรทำตัวอย่างกับเป็นพ่อกูแถมตอนนี้มันเอาแต่จ้องหน้าไอ้ปราดไม่กระพริบตาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงจะเล่นบทผัวหึงเมียไปอีกนานไหมคนเขายิ่งเข้าใจผิดกันอยู่ผมเอื้อมมือตบกระบาลในคนข้างๆก่อนที่มันจะร้องโอ๊ยออกมาเบาๆ โอ๊ย ตบกูทำไมอะ เลิกมองมันได้แล้วไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นล่ะมึงอย่าบ้าให้มากเมียก็ไม่ใช่อย่าออกตัวแรงนะขอร้อง เอาเลยไหมล่ะจะได้จบๆเจ้าตัวพูดออกมาเสียงแผ่วเบาแต่ผมกลับได้ยินมาอย่างชัดเจน อย่าว่าแต่ผมเลยขนาดไอ้ปราที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม มันยังเบิกตาโพลงแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ส่วนผมตอนนี้หัวใจเต้นรัวอย่างบ้าคลั่งแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป เพราะบางทีมันอาจจะแค่กวนตีนก็ได้ ปกติมันก็ชอบพูดอะไรทำนองนี้อยู่แล้ว เวลา 14:30 น.วันนี้ผมเลิกคลาสตอน บ่ายสองครึ่ง และนี่ก็เป็นเวลานั้นพอดีเนื่องจากก่อนหน้านี้ไอ้โปรดมันไลน์มาบอกผมว่าจะมารับหน้าคณะเหตุเพราะวันนี้มันไม่เข้าคลาสเรียนบอกว่าอาจารย์เรียกไปทำกิจกรรมของมหาลัย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรแล้วไม่คิดที่จะถามมันด้วยพอถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ เสียงแตรรถทำให้ผมหันไปมองเป็นรถมันนั่นเอง พอเห็นแบบนั้นผมก็รีบเดินตรงไปยังรถก่อนจะเปิดประตูด้านข้างคนขับเพื่อเข้าไปด้านในแต่ก็ต้องชะงักเมื่อมองเห็นสาวสวยหน้าตาน่ารัก กำลังนั่งอยู่ตรงนั้น ตรงที่ที่ผม เคยเป็นคนที่สองที่ได้นั่ง โทษทีไม่รู้ว่ามีคนนั่งอ่ะ น้ำเสียงผมอึกอักอย่างเห็นได้ชัดคำพูดที่มันเคยบอกว่าผมเป็นคนที่สองที่ได้นั่งรถคันนี้หวนกลับมาให้ผมนึกถึงโกหก อีกแล้วสินะ ลงไป เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นจากฝั่งคนขับก่อนจะตามมาด้วยสีหน้าแย่ๆของหญิงสาวด้านข้าง พร้อมกับที่เธอกำลังก้าวขาลงจากรถ มองเห็นแบบนั้นจึงขยับออกให้เจ้าตัวได้เดินลงมา ขี้งกจังนะ แค่ให้ไปส่งหน้าคณะมันยากมากเหรอ หญิงสาวเอ่ยปากบอกกับคนขับรถ ไม่ใช่สิผมว่าเรดาร์ผม เริ่มผิดปกติไปแล้วล่ะ หึงจนตามืดมัวเพราะคนที่เพิ่งลงมาจากรถไม่ใช่หญิงสาวแต่อย่างใด แต่เธอเป็นสาวประเภทสองที่โคตรสวยเลยก็ว่าได้ นี่ถ้าไม่พูดยืนอยู่เฉยๆผมก็ยังคงคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงแน่นอน ไงเวลไม่เจอกันนานหล่อขึ้นเยอะเลยนะ คนสวยหันมาถามผม เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่เรารู้จักกันด้วยเหรอ แหมทำไมทำหน้าทำตางงแบบนั้นล่ะจ๊ะ กูไงไอ้ทีมอะ เธอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแถมประโยคหลังยังเน้นชื่อตัวเองด้วยเสียงโคตรแมนแต่ผมก็ยังคงนึกไม่ออกว่าทีมไหนจนกระทั่ง อะ อย่าบอกนะว่าทีมยศพลม.6/2 น่ะเหรอ <laughs> อีกฝ่ายขำร่วนออกมาและนั่นคือการยืนยันตัวตนได้เป็นอย่างดีว่าสิ่งที่ผมคิดไม่ผิดสักนิดแถมไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่าคนตรงหน้าที่ทั้งผิวขาวและสวยโคตรๆคนนี้จะเป็นไอ้ห่าทีมเพื่อนสมัยม.ปลายที่เมื่อก่อนเรามักจะนัดเตะบอลกันหลังเลิกเรียนเป็นประจำ เชี่ยนี่คือไอ้ทีม หุ่นล่ำกล้ามเป็นมัดคนนั้นเนี่ยนะคือคนเดียวกันกับสาวสวยตรงหน้ากูตอนนี้ จริงเหรอวะ What <laughs> หน้ามึงโคตรฮาเลยไอ้เวลก็นะกูสวยขึ้นเยอะเสียเงินไปเป็นล้านถ้ามึงยังจำกูได้ก็โคตรแปลกละแต่เอ๊ะไม่ดิเพราะไอ้คนที่แปลกคือไอ้สัตว์นี่ ทีมพูดพร้อมกับหันหน้าไปจิกตาใส่ไอ้โปรดที่นั่งอยู่บนรถพอได้ยินคำว่าสัตว์ออกจากปากคนสวยผมนี่แทบสะอึกถามจริงมึงจำกูได้ไงวะไอ้โปรด มึงแม่งทำกูเสียความมั่นใจหมด เจ้าตัวบ่นงุบงิบก่อนที่เราจะคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่สักพักไม่นานไอ้ทีม ไม่สิ ต้องเรียกน้องซินดี้ก็เดินเข้าตึกคณะไปเท่าที่คุยกันได้ความว่าเจ้าตัวไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่แต่ผัวอยู่คณะนี้แล้วก็นัดกันจะไปเที่ยวบังเอิญไปเจอไอ้โปรดข้างทางก็เลยขอติดรถมาด้วย เรื่องก็เป็นเช่นนี้นี่เอง บนรถระหว่างทางกลับบ้าน คนเรามันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอวะนี่คือประโยคคำถามของผมเองซึ่งไม่ได้ต้องการคำตอบหรอกแต่แค่ไม่อยากให้บรรยากาศภายในรถมันเงียบเหงามากไปกว่านี้ อะไรที่มึงคิดว่าเปลี่ยนล่ะ คนข้างๆเอ่ยถามโดยไม่หันมามองหน้าผมเพราะกำลังตั้งหน้าตั้งตาขับรถหรือไม่ก็กำลังแอคอาร์ตใส่ผมนั่นแหละเอ้า กูก็หมายถึงไอ้ทีมไงใครจะคิดว่าคนแมนๆอย่างมันเตะบอลด้วยกันตั้งแต่ม.ต้นพอโตมาเป็นสาวสวยเฉยเลย <laughs> ผมพูดติดตลก นี่มึงเหยียดเพศงั้นเหรอ เชี่ยละทำไมฟังดูแล้วน้ำเสียงมันล่าจะโกรธผมวะแล้วผมไปเหยียดตรงไหนอ่ะห้วยเหยียดเชี่ยอะไรมึงกูแค่บอกว่ามันสวยบอกว่าสวยนี่มันเหยียดตรงไหนวะไม่รู้ดิแต่คนเราอย่ามองกันแค่ภายนอกหรือมึงรับไม่ได้ที่มันเป็นแบบนั้น อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบื้อกนี่มันบ้าป่ะเนี่ย ฟังภาษาคนไม่เข้าใจเรื่องไงกูแค่บอกว่ามันสวยเว้ยแล้วอีกอย่างคนอย่างกูจะมีหน้าไปเหยียดคนอื่นได้ยังไงในเมื่อผู้ชายอย่างกูก็ชอบผู้ชายโง่ๆอย่างมึงเหมือนกัน แค่คิดก็ปวดใจแล้วครับนอกจากมันจะเข้าใจผมผิดแล้วยังโง่ไม่เคยรับรู้หาเหวอะไรเลย ทำเอาตอนนี้ผมโกรธจนควันออกหูแต่ก็เลือกที่จะเงียบและปล่อยให้ทุกอย่างเลยตามเลยไปแบบนั้นโดยไม่คิดที่จะปฏิเสธอะไรใดๆทั้งสิ้น บรรยากาศภายในรถเงียบลงถนัดตาไม่บอกก็รู้ว่าคนข้างๆก็คงรู้สึกได้ แล้วก็เริ่มที่จะรู้สึกผิดขึ้นมาบ้างดูได้จากท่าทางของมันที่ดูลุกลี้ลุกลนขึ้นมาหน่อยนะ กูขอโทษ กูอินไปหน่อยอะ อีกฝ่ายพ่นประโยคขอโทษออกมาอย่างง่ายดายตอนแรกก็กะว่าจะโกรธต่อนั่นแหละแต่พอได้ยินประโยคถัดมาหูของผมก็ผึ่งออกทันที โอเคโอเค ต่อไปกูจะไม่พูดแบบนี้แล้ว เอางี้ กูให้มึงทำโทษกูได้หนึ่งอย่าง อยากให้กูทำอะไรเป็นการขอโทษ ก็บอกมาได้เลย เสียงสมองประมวลผลอย่างกระทันหันถ้าจะบอกว่าแทบไม่ได้คิดเลยก็ว่าได้เพราะเรื่องอะไรแบบนี้ผมถนัดนักล่ะ เมื่อนึกได้แบบนั้นผมก็ทำเป็นเอียงหน้าหันไปพูดใส่คนข้างๆเป็นการเกริ่นนำเพื่อบอกบทลงโทษให้อีกฝ่ายได้รับรู้ไกลๆเฮ้อนี่กูเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราที่ยาวนานนะ งั้น กูจะทำโทษมึงเบาๆผมพูดด้วยน้ำเสียงเชิงเบื่อหน่ายแต่ในใจนี่ยิ้มกริ่มจนเกือบจะเก็บอาการไม่อยู่ เพราะดันคิดบทลงโทษพิเรนพิเรนขึ้นมาได้และคิดว่าอีกฝ่ายคงจะรีบปฏิเสธทันควันส่วนผมก็จะงอนต่อไปพร้อมกับบอกยกเลิกนัดกินเหล้ากับมันคืนนี้ซะ ว่ามาเลย ไม่ว่าอะไรกูก็จะทำ ถ้ามันทำให้มึงหายโกรธ อีกฝ่ายว่าอย่างรู้สึกผิดและทันทีที่ผมบอกบทลงโทษออกไป เจ้าตัวก็ถึงกับเลี้ยวรถเข้าข้างทางกระทันหัน มึงกับกูลองมาเป็น sex friend กันสักหนึ่งอาทิตย์ดีมะ ปอร์เช่ไขคานถูกเบรกจนล้อลากดีนะที่ไม่มีรถตามมาด้านหลังอันที่จริงผมก็กะแค่จะพูดแย่ๆมันไปแล้วก็จะตบท้ายด้วยคำว่ากูล้อเล่น ก็มันเสือกคิดว่าผมเหยียดเพศไงล่ะแต่ยังไม่ทันได้ตั้งสติ อีกฝ่ายก็ตอบรับอย่างง่ายดาย และคำตอบของมัน ก็ทำเอาผมถึงกับต้องกลืนน้ำลายลงคอ ตกลง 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 What the เชี่ยแล้วไง โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวายเรื่องคุณเป็นของผมโปรดเวล กับ EP ที่ 6 นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าต้องการกำลังใจสุดๆเลยขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วบ๊ายบาย